ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 22 มกราคมนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ กับ Navara Black Edition นะครับ เครื่อง 2.5 เกียร์เมนวล นะครับ แต่งให้อย่างหล่อเลยนะครับ บางคนทักมาบอกว่าอยากได้อยู่ลูก แต่พ่อขับรถไม่เป็น <laughs> อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวผมสอนหัดขับให้นะครับ ถ้าออกรถกับชัยรุ่งเรืองยนต์นะครับ สอนขับรถให้เลยนะครับ ฟรีๆนะครับ ไม่คิดตังค์นะครับ เอาจนกว่าขับรถได้นะครับ กับคันนี้นะครับ เลขไมล์ยังน้อยนะครับ แคปเปิดได้ คนเฒ่าคนแก่ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ แต่งให้อย่างหล่อแล้วนะครับ สภาพอย่างแจ่มนะครับ เบาะก็ยัง ใหม่ๆนะครับ เบาะใหม่ คู่มือการใช้งาน อยู่ครบครับ เกียร์เป็นเกียร์เมนวลนะครับ6 สปีดนะครับ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ สีโดดเด่นนะครับ จอดที่ไหนใครก็เหลียวมอง มาพร้อมกับแม็ก ลายสวยครับ ขอบ 20 ครับ ดูขนาด ยางยังเหลือเยอะครับ ยางใหม่นะครับ เหลือเยอะ แต่งอย่างสวยครับ ฝาปิด ถังน้ำมันนะครับ ก็แต่งให้นะครับ ใส่ กรอบไฟท้าย ให้ด้วยนะครับ ราคาตอนนี้เปิดอยู่ที่ 358,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือจะผ่อนรายเดือนก็ตกประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ นาน 4 ปีนะครับ ถ้าสนจิตสนใจก็แวะเข้ามาดูรถได้ที่โชว์รูม ชัยรุ่งเรืองยนต์สาขาอำนาจเจริญ หรือจะโทรมา สอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์โทร 083-4402135 นะครับ รถจอดอยู่หน้าโชว์รูม ชัยรุ่งเรืองยนต์สาขาอำนาจเจริญนะครับ ครับขอบคุณครับ